ความสัมพันธ์และฟังก์ชันแบบฝึกหัด 1.5 ข้อที่ 1.1 เป็นเรื่องของการดำเนินการของฟังก์ชัน โดยคำสั่งเขาให้เราหาค่าของฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน f ลบ g คูณกันแล้วก็หารกัน พร้อมทั้งหาโดเมนของแต่ละฟังก์ชัน โดยเขากำหนดฟังก์ชัน f มาเป็น x กำลังสอง ฟังก์ชัน g เท่ากับ x ลบ2ในการที่เราจะหาโดเมนของการที่เราเอาฟังก์ชันทั้งสองฟังก์ชันมาบวกกัน ลบกัน หรือคูณกัน โดเมนของการดำเนินการของฟังก์ชันเหล่านี้ ก็คือการที่เราเอาโดเมนของฟังก์ชัน f มา intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g หรือพูดง่ายๆก็คือตัวที่ซ้ำกัน โดเมนของฟังก์ชัน f มีอะไรบ้าง โดเมนของฟังก์ชัน g มีอะไรบ้าง ตัวที่ซ้ำกันจะเป็นโดเมนของ f บวก g f ลบ g แล้วก็ fg แต่ในกรณีที่เราเอามาหารกัน เราเอาฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g มาหารกัน โดเมนยังคงเป็นเหมือนเดิม คือตัวที่ซ้ำกันของโดเมนในฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g แต่เราจะต้องตัดหรือไม่เอา คือตัดตัวโดเมนที่อยู่ในฟังก์ชัน g ที่ทำให้ค่าของฟังก์ชันนั้นๆเนี่ยมันเป็น0ออก หรือตัดตัวที่อยู่ในโดเมน g ที่ทำให้ค่า y เป็น0ออก เหตุผลเพราะว่าเนื่องจากเราเอาฟังก์ชัน f มาหารฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g ซึ่งเป็นตัวหารหรือเป็นตัวส่วนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีค่าเป็น0ได้ เพราะถ้าเป็น0มันจะไม่ได้เป็นจำนวนจริง ก็เลยมีข้อยกเว้นในกรณีที่เราเอาฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g มาหารกัน เพราะฉะนั้นในการหาโดเมนยกตัวอย่างเช่น ในฟังก์ชัน f(x) ก็คือ x เท่ากับกำลังสอง โดเมนของฟังก์ชัน f เนี่ยก็คือจำนวนจริงหรือ real number ก็คือเป็นได้ทุกค่าเลย ไม่ได้มีตัวไหนที่เป็นการยกเว้น ส่วนโดเมนของฟังก์ชัน g ค่า x ก็เป็นได้ทุกค่าเช่นเดียวกัน ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชัน g ก็คือจำนวนจริง แสดงว่าตัวที่ซ้ำกัน โดเมนของฟังก์ชัน f ที่ซ้ำกับโดเมนของฟังก์ชัน g ก็คือจำนวนจริง ทำให้เราได้โดเมนของฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g และ fg ก็คือจำนวนจริงนั่นเอง แต่เราบอกเราว่าถ้าเกิดเราจะหาโดเมนของฟังก์ชัน f กับ g มันก็คือตัวที่ซ้ำกันนั่นแหละ แต่เราต้องตัดตัวที่ทำให้ฟังก์ชันที่เป็นตัวหารเนี่ย ตัว g ตัวเนี้ยมีค่าเป็น0ออก เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา x ที่ทำให้ gx เป็น 0 ออก เราก็แทนค่า gx เป็น 0 ก็คือค่า x เป็นเท่าไหร่ที่ทำให้ gx เนี่ยเป็น 0 เพราะฉะนั้นเราได้ 0 เท่ากับ x ลบ 2 x ก็จะเท่ากับ 2 ดังนั้นโดเมนของ f หาร g ก็คือส่วนที่ซ้ำกันของโดเมน f และ g ลบด้วยตัวโดเมนใน g ที่ทำให้ค่า gx เป็น 0 คำตอบก็เลยจะต้องเป็นจำนวนจริงที่ไม่เอา 2 หรือลบ 2 ออกไปนั่นเอง สำหรับเมื่อเราได้โดเมนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหาค่าของฟังก์ชัน f บวก g กัน ฟังก์ชัน f บวก g ของ x ก็จะมีค่าเท่ากับฟังก์ชัน x บวกกับฟังก์ชันของ f(x) บวกกับฟังก์ชันของ gx เพราะฉะนั้น f(x) ก็คือ x ยกกำลังสอง gx ก็คือ x ลบ2ก็จับบวกกันเลย ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก x ลบ2เช่นเดียวกับ f ลบ g เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ f(x) ลบด้วย gx f(x) ก็คือ x กำลังสองลบด้วย gx ก็คือ x ลบ2เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมใส่วงเล็บด้วย เพราะว่าข้างหน้าเป็นเครื่องหมายลบ ถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าวงเล็บ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากระจายเข้าไปเหมือนเราคูณลบ1เข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ก็จะกลายเป็นลบ x กำลังสองลบ1คูณลบ2ก็กลายเป็นบวก2สำหรับ f คูณ gx ก็จะเท่ากับ f(x) คูณกับ gx ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองคูณกับ x ลบ2กระจายเข้าไป x กำลังสองคูณ x กลายเป็น x ยกกำลัง3ส่วน x ยกกำลังสองคูณลบ2ก็จะกลายเป็นลบ 2x ยกกำลังสองสุดท้ายเอามาหารกัน ก็จะได้เป็นฟังก์ชัน f(x) หารด้วยฟังก์ชัน gx ก็คือจะได้เป็น x ยกกำลังสองหารด้วย x ลบ2ซึ่งตรงนี้อย่าลืมว่าเรามีข้อแม้ว่า x จะต้องไม่เท่ากับ 2 เพราะว่าถ้า x มันเป็น2เนี่ยจะทำให้ตัวส่วนเป็น 0 ซึ่งมันไม่ใช่จำนวนจริงสำหรับใครที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ